สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งวิดีโอใหม่ของมินนะคะ วันนี้ก็คือวันคริสต์มาสอีฟค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าที่บ้านเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าหรือว่ามีแต่มันไม่ใช่แบบว่าเป็นอะไรที่นิยมของที่บ้านเราเนาะก็คือวันอีฟคริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวันก่อนวันจริงนะคะ ที่อเมริกาหรือฝรั่งเนี่ยบางประเทศนะเขาค่อนข้างที่จะมีแบบว่าเหมือนจริงจังกับวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีเป็นวันวันจริงแล้วก็ก่อนวันจริงประมาณนั้น อย่างจะมีอ่า Eve New Year Eve Christmas อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจเหมือนกันนั่นแหละ ก็วันนี้เป็นวัน Eve Christmas เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาส แล้วก็เป็นวันที่บ้านเราเนี่ยเชิญให้บ้านอื่นแบบลูกๆของบ้านอื่นเนี่ยมาดินเนอร์ที่นี่ แล้วมินก็จะได้เป็นแม่ครัวใหญ่ <laughs> แม่ครัวหลักนะคะ ก็จะเสิร์ฟอาหารไทยอยู่สองเมนูนะคะ จะมีข้าวมันไก่แล้วก็น่าจะทำแกงพะแนงด้วย เพราะว่ามินขนเครื่องปรุงที่เป็นผงอะมาจากไทยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วมินเป็นคนชอบทำอาหารด้วยแหละ อืม ก็คือใดๆเราลองทำไปแล้วนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้มินลองทำไปแล้วหนึ่งคลิป แต่ว่ายังไม่ได้ทำน้ำจิ้มเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่มินจะต้องลงมือทำสองเมนูหลักนะคะ อาหารไทยนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวทำอาหารกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเสิร์ฟกันช่วงประมาณบ่ายสามโมงเนาะ ตอนนี้ก็สิบโมงละ ไปค่ะทุกคนและนี่คือของขวัญคริสต์มาสที่แม่สามีซื้อมาให้นะคะเพื่อนๆ น่ารักไหม ก็คือความที่แบบว่าแม่สามีเอ็นดูเราที่เราชอบทำอาหารเนาะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างชอบเมนูอาหารไทยของเรานั่นแหละ หรือว่าอาหารที่เราทำนั่นแหละ ก็น่ารักดีนะ เป็นแม่ครัวหลักนะคะวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันจริงๆละ ตอนนี้คือแม่สามีกับสามีทำสเต็กนะคะ ก็จะแชร์ครัวกันนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศป่ะ
I heard once that they have a family. Did you hear that?
Mm.
Ireland.
ระหว่างที่รอครัวว่างนะคะ มินก็จะทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่รอแล้วกันเนาะ และจะบอกว่าครกที่มินซื้อมาจากคลิปที่แล้วอะใช้ครั้งเดียวแล้วมันมันพังนะคะ ก็ไม่รู้จะ complain อะไรเนาะ ก็ถือว่าโชคไม่ดีไปแล้วกัน วิดีโอนี้มินก็จะไม่มีครกในการใช้นะคะ เครื่องปั่นบดขนาดเล็กก็ไม่มีนะคะ มีแต่แบบเครื่องปั่นใหญ่ๆทำกับของเล็กๆไม่ได้อะมินก็เลยจะใช้วิธีการเอาถุงซิปล็อกเนี่ยเป็นครกแทน ก็จะใช้สากบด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 เอาแล้วกันเนาะ ก็จะใช้ความพยายามเอานะคะ และสูตรที่มินทำน้ำจิ้มเนี่ยได้มาจาก YouTube ของแม่บ้านในญี่ปุ่นนะคะ เขาใช้มิโซะแทนเต้าเจี้ยวนะคะ ก็มินจะทำตามนั้นเลยนะคะ และที่มินทำอาหารไปแล้วก็เงียบๆไปในระหว่างที่เขาคุยเนี่ย จะบอกว่ามินไม่ได้เป็นคนแบบเคร่งขรึมอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามินเป็นคนที่แอบสมาธิสั้นนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆติดโทรศัพท์ แล้วเราเวลาทำอะไรจริงจังเนี่ย มินก็จะขอโฟกัสในสิ่งที่มินทำนะคะ ถ้ามินไปเผลอจอยคุยกับแม่ย่าคุยกับสามีตัวเองเนี่ย คือจะบอกว่ามินลืมค่ะ แล้วมันจะทำให้ระยะเวลาในการทำอาหารของมินเนี่ยนานขึ้นไปอีกค่ะเพื่อนๆ ให้มองเป็นขำๆแล้วกันเนาะ
You probably own the dishwasher, right?
But
Me?
I feel like the saddest special. Taking responsibility for my own sandwich.
และนี่คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของมินค่ะ ครั้งแรกที่เคยทำ ก็ใกล้เคียงอยู่นะ ก็โคเลโคเลเข้ากันนะคะ ก็คือสูตรนี้จะไม่มีเต้าเจี้ยวเนาะ เพราะว่ามินลืมซื้อเต้าเจี้ยว แล้วก็เต้าเจี้ยวเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากๆนะคะ แถวมินที่มินอยู่เนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ลาสเวกัสนะคะ ก็จะใช้มิโซะแทนนะคะ ก็ต้องขอบคุณวิดีโอจาก YouTube วิดีโอช่องนึงแหละ แม่บ้านในญี่ปุ่นนะคะ เขาใช้อ่ามิโซะมาแทน แล้วมิโซะของมินเนี่ยก็ดันเป็นมิโซะที่ผสมมากับสาหร่าย แล้วก็เป็นผงเนาะ ไม่ได้เป็นครีม มินก็เลยใช้อ่าไอ้ที่กรองอะค่ะ เอาแค่มิโซะ powder ใส่ลงไป ก็โอเคนะเพื่อนๆ อร่อยเลย แล้วก็ประมาณว่าทุกคนเนี่ยน่าจะกินเป็นครั้งแรกหรือเปล่า <laughs> เขาคงไม่มายหรอก โอเคนะ happy มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำไปคั่วไก่เนาะ เพราะว่าเราแช่ตู้เย็นไว้สองคืนนะ มันค่อนข้างแข็งมากๆเลย ไม่รู้ว่ามันโอเคหรือยัง แต่แช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงกว่าละ ลุย <laughs> จะบอกว่าหาซื้อไก่ที่มันติดหนังยากมากคือได้มาแค่น่อง ก็จะเลาะเอาหนังออกแล้วก็ทำความสะอาดก่อน และนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่มินจะทำก็ประมาณนี้เลย ส่วนแกงพะแนงนะมินได้ ของบิ๊กซีมา ได้อันนี้มา ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่ามินเคยทำกินมาละ มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แต่ถ้ามันไม่พอยังไงขาดรสขาดหวานเดี๋ยวมินจะหาเติมเอาแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ นั้น อึ๊บ มีอะไรอยู่ในนี้ เติมน้ำก่อนดีกว่า เวลาเราซื้อผักที่อเมริกาเนี่ย ยุโรปมินไม่รู้นะเป็นหรือเปล่า แต่คือเขาจะตัดรากออกนะคะ หาผักชีเนี่ยว่ายากแล้วนะคะ ผักชีจีนเนี่ยว่ายากแล้ว หารากผักชียากกว่า แล้วที่มินเพาะไว้ตรงนั้นน่ะ ก็คือก็ไม่ขึ้นด้วย คืองงมาก ก็เลยจะใช้เอ่อรากผักชีเมล็ดผักชีบดๆแทนเอาแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราเอากลิ่นเนาะ smell ประมาณนี้ ก็จะใช้อันนี้บดไว้ น่าจะโอเคอยู่แหละ ก็จะเติม ขิง ใส่ขิงลงไป ให้หอมๆเนาะ อืม โอเค ไม่เน้นเร่งด่วนค่ะ เน้นคุณภาพ ขอดูใน YouTube ก่อน เราชอบ channel ของช่องนี้นะคะ กินได้อร่อยด้วย แล้วก็กับข้าวกับปลาโอ อืม เขาทำวิดีโอดีมากๆเลยอะ ดูมาตั้งแต่แบบว่าช่องเขายังไม่แบบไม่ได้แบบเป็นช่องใหญ่ขนาดนี้นะ คือชอบดูเพราะว่าอาหารเขาแบบ อืม ใส่ขิง ใส่รากผักชี แล้วถ้าน้ำเดือดแล้วก็ ใส่ไก่ โอเค ก็จะใช้อีกหม้อหนึ่งทำแกงพะแนงไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันบ่ายละ เราจะไม่ทำทีละเมนูดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่า เร่งด่วนเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องไปเตรียมตัวอาบน้ำด้วยนะ ไปหาหม้อ หาหม้อ Yeah. I I shoot that one first, but I still not know how to do.
So you put the line in the middle of these two and you squeeze. Okay?
Mm-hmm.
And then you just turn.
Oh, I not remember.
Uh,
Thank you, baby. Mwah.
I ate too much food and I have to lay down. Oh my god.
ไปอาบน้ำไป
Oh my god.
ไปอาบน้ำไป
How about
ไปอาบน้ำนิกอย่ามากวน
talk nice to your husband?
ไปอาบน้ำมิสเตอร์อโมโรโซ
Talk nice to your husband. Leave just for a minute.
สี่ร้อยกรัมสองถ้วย หัวกะทิ โอเค แล้วค่อยเติมหางกะทิ คือที่เนี่ยมันอากาศเย็นเนาะ เขาก็จะคัดหัวกะทิกับหางกะทิให้เราเลยก็โอเคไป <laughs> และนี่คือหัวกะทิค่ะ หางกะทิก็อยู่ในกระป๋องเพราะว่า อากาศมันหนาวตอนกลางคืนอะ <laughs> ก็คือได้ทริคใหม่นะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย ถ้าใครจะแยกหัวกับหางกะทิเนี่ย ก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นปะเนาะ แล้วค่อยรอมันเซตประมาณสามสิบหรือชั่วโมงนึงก่อนทำอาหารนะ เออ อันนี้ได้ทริคใหม่จริงๆเลยนะ แต่อันนี้ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะ อากาศที่เนี่ยมันค่ำกลางกลางคืนเนี่ยมันจะเย็น มันก็เลยแยกให้เราเลย อารมณ์เหมือนแบบตอนที่เราทำไออ่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณนั้นเลย อุ้ยไปต่อน้ำมันไปนิดนึงพะแนงมินทำตามสูตรหลังซองเลยนะคะเพื่อนๆ ทำแค่หม้อเล็กๆนะ เพราะว่าคนโตที่จะมากินดินเนอร์เนี่ยไม่ได้มีหลายคนเนาะ และมินก็ก้ำกึ่งด้วยนะว่าจะทำเขียวหวานหรือพะแนงดี แต่คุณสามีช่วยเลือกเนาะ ทำแกงพะแนงเลยละกัน เพราะนางชอบแกงพะแนงมากกว่าแกงเขียวหวาน แกงพะแนงทำไม่นานก็เสร็จนะคะ มินก็เลยตั้งหม้อเจียวน้ำมันจากหนังไก่สำหรับทำข้าวมันไก่ต่อเลยละกัน หนังไก่เนี่ยมินเลาะออกจากน่องไก่ทั้งหมดเลยนะคะ หาซื้อไก่ค่อนข้างยากนะคะ ตอนที่มินไปหาซื้อ เพราะว่ามันเป็นสองวันก่อนที่จะเป็นอีฟคริสต์มาสนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ออกไปหาซื้อของมาไว้ทำอาหารเหมือนกันกับมินนะคะ ก็เลยจะมี choice ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เลยได้ส่วนน่องไก่มาเป็นส่วนที่มีหนังติดมาด้วย เอามาเลาะออกทั้งหมดนะคะ มินคิดว่าหลักๆที่อาหารไทยมีรสชาติที่อร่อยเนี่ย ก็เพราะว่าอาหารไทยจะเน้นไปทางรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ตอนเด็กๆมินไม่ get นะคำว่ากลมกล่อมคืออะไร พอโตขึ้นมาอ๋อเข้าใจละคำว่ากลมกล่อมก็คือคำแบบนัวๆเนาะ พูดง่ายๆเลยละกันว่าคนไทยเนี่ยมี taste ดีเลยนะสำหรับอาหารหรือว่าอะไรก็ตาม <laughs> ประมาณนั้นค่ะทุกคน
Why did you put that on your sleeping? Grandma loves strawberries. Yeah.
และนี่คือข้าวที่เราจะหุงค่ะเพื่อนๆ
I haven't written a toddler in a long
กลัวมันจะไม่พออะ ไม่เป็นไร
Make a make a
ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็เอ่อทำคนเดียวสนุกดีนะ แล้วก็มีเวลาจำกัดพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มา dress up นะคะ บ้านอื่นเขากำลังมาละ เราก็จะมาแต่งสวยนิดนึงเนาะ ก็จะใส่ชุดง่ายๆนะคะ วันนี้โชคดีที่อากาศไม่หนาวก็เลยใส่เสื้อแบบนี้ได้ แต่ก็จะคลุมแหละ อืม ใดๆคือ happy มากนะในการทำเอ่ออาหารเสิร์ฟหลายๆคนอย่างเงี้ย แล้วก็challenge ตัวเองพอสมควรเลย เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ ใช้เวลาไปประมาณเกือบสามชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาของอาหารของมีนกันค่ะ เพราะว่าข้าวมันก็สุกแล้วล่ะ ไปกันค่ะ
I have a, you know, I have a present for you. I had it forever. I just haven't, you know. All right.
Uh, bye.
You're gonna pick a game, okay? So you use these to look for a game. So I think you maybe let's look for. Hold on, let's find out.
I'm do that one again.
Where's Casper? Hey, Jack, no more touching. We already did that earlier.
I guess we have to eat cookies.
I guess so.
Not now.
Go wash your hands.
I've cut my
Yes. Good job.
Mom.
What it tastes like?
Hi, Tony.
Spicy.
Yeah. All the kids.
Um.
Hi.
Seven. Yes.
บรรยากาศตอนเย็นก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ มินชอบอาหารฝีมือตัวเองพอสมควรเลยนะ และแน่นอนค่ะทุกคนกินอาหารหมด แล้วก็ทั้งเด็กๆ แล้วก็คนโตเลย เรากินอาหารเสร็จเราก็พากันมาเริ่มจับแจกของขวัญค่ะทุกคนสนุกมาก แจกจ่ายของขวัญกันแบบตาลายกันไปเลย เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ของมินที่จริงจังในวันเทศกาลคริสต์มาสอะไรแบบนี้ ก็สนุกดีค่ะ สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
I can't see it, so I don't know what we're doing.
Six, five,
Six, five, four, three, two, one.
Okay.
All right.
All right, thank you, everyone.
Bring the chair. Jack,
Bring the bring the chair.